สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่อง Advancemusic นะครับผม วันนี้ผมนะครับ X Advancemusic นะครับ อยู่กับ
พี่ก้อย
พี่ก้อยนะครับ พี่ก้อยอะไรดีครับ
ก้อย Advance Music เหมือนกันค่ะ
<laughs> อยู่กับพี่ก้อยนะครับ วันนี้เจใหญ่ของ Advance นะครับ <coughs> พอดีมันมี guitar เข้ามาใหม่นะครับ เป็น รุ่น top ของ GUILD นะครับ เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไม้แท้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว ฟังสเปคจากพี่ก้อยแล้วกันนะครับ
ตัวนี้เป็น guitar Guild เป็นโป่งไฟฟ้านะคะ Guild รุ่น D-150CE
ครับ
ทรงรูปทรงคือ Dead Not Cut Away
ครับผม
แล้วก็จะมีโครงสร้างภายในเนี่ย จะเป็นเรียกว่า
X bar
เป็น X
เขาให้เป็นแบบ X bar
เป็น X bar คือความที่เป็นโครงสร้าง X เนี่ยมันจะทำให้มีความแข็งแรง แต่ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าX scallop ก็คือ มันจะมีความ curve ของไม้ที่ค้ำอยู่ ปกติเนี่ยถ้าไม้ X เนี่ยมันก็จะเป็นไม้แท่งๆตรงๆ เสียงมันก็จะแข็งๆนะพอการเป็น scallop ก็คือ มันจะมี curve ของมันในส่วนที่บางส่วนมันจะเป็นบางเพื่อความ ไงล่ะ เพื่อให้เสียงมันนุ่ม
ใช่ แต่ถ้าบางนี่มันก็จะ
ใช่
สั่นได้ดีกว่าใช่ไหมพี่
ใช่โครงไม้หนาบางเนี่ยมันจะมีก็คือโครงไม้ความหนามันจะทำให้แข็งแรง แต่ว่าเวลาบางเนี่ยมันจะให้ตัวดีกว่า
ใช่
ไม้หน้ามันจะสั่นสะเทือนได้ดีกว่า เสียงมันก็จะออกมาชัดกว่า
ครับ
soft กว่า แล้วก็ส่วนด้านหน้าไม้หน้าเป็นsolid Sitka spruce เป็น solid นะคะ แล้วก็ช่วง ด้านข้าง
ผมถือให้ดีกว่า
ด้านหลังเนี่ย นะคะของด้านนี้เป็น solid Indian rosewood เพราะนั้นตัวนี้ข้างหน้า solid ด้านข้าง solid อันนี้คือ all solid เลยค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงคอ
ครับ
เป็นมาฮอกกานี นี่เคลือบเงาวับเลยค่ะ เงานะคะ แล้วก็ส่วนตัว bridge นะ ตัวนี้กับ fingerboard เนี่ย
ใช่ bridge กับ fingerboard นี่ก็ไม้เดียวกันใช่ไหมพี่
ใช่จะเป็น rosewood เป็น rosewood นะคะ
อืม
ตัว nut ทั้งหลายแหละตัวนี้จะเป็น nut กระดูก
อ่า
เรียกว่า nut กระดูกใช่ไหม
ใช่ครับเป็นนักกระดูกเป็น bone ครับ
เป็น ใช่ใช่แล้วก็
คือไม้ rosewood Indian rosewood นี่คือหายากมากนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ
แล้วก็จะเป็นปิกอัพ
อ๋อตัวนี้ให้เป็นของFishman ใช่ไหม Fishman AP1 ใช่ครับ
ใช่ Fishman AP1 ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะมาพร้อมเคสให้ดูเค
อันนี้คือของแถมนะครับของแถมนี่
ส ยังหนายังแข็ง เปิดดูก่อนค่ะ
กระเป๋าใบนี้คือให้มา
เป็นเคสโฟมนะคะ
ใช่ครับให้มาพร้อมด้วยนะครับ
เคสโฟมอย่างหนา นี่ค่ะ มีตัวล็อกมีอะไรเรียบร้อย อันนี้คือของแถมเลยค่ะ นี่คือตัวรองคอ นะคะ สเปคก็จะมีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวให้ลองฟังเสียง จริงๆของ guitar จากเอก
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับผม ทั้งหมดนะครับที่จบไปก็คือสเปคและก็เสียงของเจ้า GUILD ตัวนี้นะครับก็คือ D-150CE นะครับอย่างที่บอกนะครับคือไม้แท้ทั้งตัวนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่หายากด้วยคือ Indian Rosewood นะครับ ที่เขาให้มานะครับ สนใจอยากลองเสียงก็เข้ามาที่ร้านได้ตลอดนะครับจะอยู่ที่นครปฐมตลาดซอยกลางนะครับประตูหน้าพระร่วงนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามทาง Facebook หรือ LINE ก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ
ก็เข้ามาทดสอบตัวจริงเสียงจริงได้ที่ร้านเลยนะคะยินดีต้อนรับเลย
ใช่เพราะจริงๆ guitar เนี่ยอยากให้มาลองมากกว่านะครับเพราะว่า
ใช่
action อย่างที่บอกนะครับแต่ละคนจะ action ไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคน
เสียงแต่ละคน taste ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยมาลองฟังเสียงจริงดีกว่าค่ะ
ใช่ ชอบตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ย จะไม่เหมือนกันมาลองเองจะดีที่สุดนะครับที่ร้านก็มี guitar หลายแบบนะครับหลายยี่ห้อมาลองเลือกดูได้แต่ตอนนี้ตัวนี้คือตัว top นะครับ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ